ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน World Camera สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ กับกล้องตัวใหม่ล่าสุดที่อยู่ในมือผมก็คือกล้อง Nikon D6 ภารกิจวันนี้ของเราก็คือภายในระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับ เราจะมาทดสอบกันว่าประสิทธิภาพของกล้องตัวนี้กับการถ่ายนางแบบจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันได้เลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในกล้อง Nikon D6 นะครับ ก็คือ Built-in Bluetooth แล้วก็ Built-in Wi-Fi เรียกว่าเราสามารถ Connect ได้ทุกที่ตลอดเวลาเลยนะครับวิธีง่ายๆก็คือการเชื่อมต่อโดย Bluetooth นะครับ กดมาที่เมนูนะครับ แล้วมาที่ Setup Menu แล้วก็มาที่ Connect to Smart Device ก็เหมือนกับการเชื่อมต่อกล้องทั่วๆไปของกล้อง Nikon เลยครับ ในมือถือของเราก็เปิด Bluetooth นะครับ พอเปิด Bluetooth เสร็จก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน SnapBridge นะครับ ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับกับแอปพลิเคชัน Add Camera นะครับ อ่ะขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวเดียวกันนะครับ มามาใช้เวลา Connect ไม่นานนะครับ อ่าต้องบอกด้วยว่ามือถือของเราก็ต้องอัปเดตด้วยนะครับ อัปเดตพวกซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแอปพลิเคชันเพื่อให้มันเห็นกันนะครับ กดโอเค Connect ทีนี้ pairing เรียบร้อยแล้ว พอผมขึ้นเป็น D6 แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเอารูปนี้ละกัน รูปนี้รูปแรกนะครับ ผมกดมาที่รูปแล้วก็กดปุ่มตัว i ปุ่มตัว i ตัวนี้นะครับ ถ้าใครใช้กล้องพวก C Series พวกนี้จะรู้ดีนะครับอ่าแล้วก็มาที่ select to send to smart device นะครับ กดขึ้นมา มันจะขึ้นเครื่องหมายสายฟ้าตรงนี้ ก็คือมันจะรอส่ง แล้วก็ที่หน้าจอมือถือของเราก็จะมีรูปกำลังส่ง ถ้าตรงนี้ก็คือกำลังส่งไปนะครับ อ่าทางนี้เราก็สามารถเลือกรูปอื่นได้เลยอ่า นะครับ ผมก็เลือกรูปนี้มาสองรูปนะครับ ผมก็เลือกรูปสมมติผมเลือกรูปนี้สามรูป เท่ากับว่าในนี้ของผมจะมีสามรูปขึ้นมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราโหลดมาสามรูปเรียบร้อยหนึ่ง สอง สามนะครับ ขนาดไฟล์ที่ได้ก็จะเป็น ขนาด หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะขนาดกำลังพอดีพอเหมาะกับการใช้งานบนโลกโซเชียล ครับก็จบไปแล้วนะครับกับภารกิจวันนี้สำหรับ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงกับกล้อง Nikon D6 วันนี้ได้น้องแคทมาเป็นนางแบบ
วันนี้ก็สนุกมากๆค่ะรู้สึกแบบต้องได้รูปสวยแน่นอน
ครับ อ่าฮะนะเพราะว่าไม่ได้มีแค่เราก็มีพี่ๆที่มาร่วมจอยกันด้วย
เออ ใช่ ใช่ค่ะมีพี่ๆหลายคนเลยก็คือทริปนี้สนุกมาก ใช้เวลาแบบแป๊บเดียว ไวมาก
อืม ได้ข่าวว่าน้องแคทก็รับเป็นนางแบบด้วยอะไรด้วยฝากผลงานหน่อยเร็ว
ๆอ่ะ ใช่แล้ว โอเคค่ะ ก็ฝากช่องทางการติดตามแล้วกันนะคะ ก็คือสามารถติดตามแคทได้ที่ Facebook แล้วก็ ไอจี
ครับ
เลย Facebook ชื่อแคทจิรติการนะคะ แล้วก็ ไอจี
ครับ
ชื่อ ซี ซี เอ เอส เอช แล้วก็ตัว ไอ ห้าตัวค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้
อ่า ใช่ครับอ่าใครถ้าอยากจ้างน้องก็จ้างได้
ใช่ค่ะ
ว่างตลอด
ว่างเช็คคิวนิดนึง งานแน่นงานแน่น
อ๋อ สำหรับผมก็ฝากแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจกล้อง Nikon ทุกตัวหรือว่ากล้อง Nikon D6 อยากมาทดลองก็ลองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Nikon หรือว่าจะเข้ามาที่ร้าน World Camera สาขาเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าร้าน World Camera ทั่วประเทศวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ